พิมรี่พายล่าสุดทำบุญครั้งใหญ่ค่ะ พิมพันธ์สลันลัตน์หรือว่าพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ที่ก่อนหน้านี้เคยช่วยเหลือคนยากจน และยังมีประเด็นที่หลายคนพูดถึง ในการช่วยเหลือเด็กๆที่อยู่บนดอยสูงตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พร้อมทั้งทุ่มเงินกว่า 500,000 บาทให้เด็กๆบนดอยได้มีไฟฟ้าใช้ ด้วยการนำแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไปติดตั้ง ซื้อโทรทัศน์จัดหาอุปกรณ์สร้างแปลงผักและสิ่งของอุปโภคบริโภคไปให้กับเด็กๆ แต่ปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นที่มีอาจารย์มอดังคนหนึ่งโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว เห็นว่าเรื่องดังกล่าวเป็นฝันโปรดของสัตว์ชั้นล่างทำให้ชาวโซเชียลหลายคนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นในหลากหลายมุมมองเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนี้ 25 มกราคม 2564 พิมรี่พายที่จะทำคลิปลง YouTube และเพจ Facebook โดยระบุว่าบุญครั้งนี้เนี่ยยิ่งใหญ่นัก พิมรี่พายทุ่มเงินกว่า 300,000 บาท พัฒนาวัดที่ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้า และน้ำประปาไว้ใช้ ซึ่งเรียกได้ว่าทั้งสวย รวย เก่ง และใจบุญที่สุดต้องยกให้เธอจริงๆค่ะ โดยในคลิปเป็นเรื่องราวที่พิมรี่พายเดินทางไปสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง พร้อมกับสอบถามความเป็นอยู่ของวัด ซึ่งหลังจากทราบว่าวัดไม่มีน้ำประปาไฟฟ้า จึงทุ่มเงินในการช่วยเหลือการพัฒนาวัดครั้งนี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากล่าสุดในวันนี้ค่ะ